ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ก็ สถานที่ของคุณยายทองพูน ได้ดำเนินการแล้วครับ เอ่อเพื่อจะได้ วางเสาทำ ก็เลยจ้างเขามารื้อ สถานที่ให้กว้างขวาง นะครับ ขอท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่ มี จิตเมตตา ได้ดูคลิปนี้ไป ก็นี้ก็มีคนงาน ช่วยเหลือได้รื้อออก หลังคาที่จะต่อเตอะต่อไอ้รื้อออกที่ให้มันกว้างขวางกว่าเดิม ครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้มันแคบครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ได้ตั้ง <coughs> โครงการไว้ว่า เก้าเมตรคูณเก้าเมตร วันนี้สถานที่แคบจะลดเหลืออยู่ประมาณ แปด แปดเมตรครึ่งครับ ขอทุกท่านจงทราบดีนะครับคุณยายทองพูนจะได้อยู่ พอเดี๋ยวนี้ก็เป็นอากาศที่คลึ้ม จะไม่ร้อนเท่าไหร่ครับพอดี เมื่อวานก็เอาดินมาลงอันนี้ก็ จะเอาดินลงอีกห้ารถครับ เพื่อจะให้คุณยายเข้า อยู่แบบ อย่างสันติ ให้อยู่แบบสบายๆครับ ขอท่าน เอฟ ซี ท่านใดที่ มีจิตเมตตาได้ติดตาม กดไลค์ กดตะไคร้ให้ ให้กับคุณยาย จะมีความช่วยเหลือ เมตตาขอให้ ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็รื้อของไปหมดแล้วครับ นะครับ เครื่องหมายก็มี เมื่อวานได้ โทรศัพท์เสียนะครับสองสามวันแล้วสี่วันไม่ได้ลงคลิปให้ ตอนนี้ก็โทรศัพท์ปกติแล้วนะครับ เสาก็ลากมาแล้วอีกอยู่สองต้นครับยังไม่ได้ไปลากมา อันนี้ก็ ให้ คนงานเขา เอารถไปลากเสามาอีกสองต้นครับ นี่ครับของเก่า ที่รื้อออก นี่ครับ ครับท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่สนใจจะจะช่วยเหลือคุณยายทองพูน ให้เป็นกำลังใจเพื่อจะได้สร้าง บ้านให้เขาอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เคยลงคลิปฝากไว้กับคุณ เดียว และคุณเขียว และ ที่ ให้มีความช่วยเหลือมา ครับ ครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณท่าน เอฟ ซี ที่มีความช่วยเหลือวันนี้